ซานโชคือใคร ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้เขาเก่งตรงไหน ทำไมปีศาจแดงถึงดิ้นรนจนคว้าตัวเขามาได้ วันนี้จ่าฝูง Exclusive จะมาตอบคำถามแฟนบอลผ่านเรื่องราวของแข้งเนื้อหอมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ปีกสายเลือดอังกฤษที่ไปโด่งดังในบุนเดสลีกา จาดอน ซานโช และแล้วตำนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบลงไปอีกหนึ่งดีล หลังจากสโมสรประกาศคว้าตัวซานโชจากเสือเหลืองมาด้วยราคา แปดสิบห้า ล้านยูโรบวก add-on ซานโชหรือจาดอนมาลิกซานโช เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพัน ณ เมืองแคมเบอร์เวลที่อยู่ทางตอนใต้ของลอนดอนประเทศอังกฤษ จากการเตะบอลเล่นข้างถนนกับเพื่อนๆ เขาเริ่มมีความหลงใหลในฟุตบอลอย่างจริงจัง จนเมื่ออายุได้ เจ็ด ขวบ เขามีโอกาสไปฝึกฝีเท้าอยู่ในอะคาเดมี่ของวัตฟอร์ด ซานโชได้ฉายแววความเก่งของเขาจากการช่วยให้แตนอาละวาดคว้าแชมป์การแข่งขันท้องถิ่นรุ่น ยู สิบเอ็ด ได้สำเร็จ จากนั้นก็เริ่มมีสโมสรต่างๆสนใจในตัวเด็กคนนี้ ก่อนที่ปี สองพันสิบห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้จะมารับตัวซานโชในวัย สิบสี่ ปีไปดูแลต่อด้วยราคา หกหมื่นหกพัน ปอนด์ เมื่อย้ายมาอยู่ภายใต้ร่มเงาของเรือใบสีฟ้า เขาก็ไม่ได้ระเบิดฟอร์มออกมาสักเท่าไหร่ เนื่องจากตอนนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลามีแผนการทำทีมในรูปแบบของเขาเอง และด้วยอายุของซานโชที่ยังน้อย ทำให้เป๊ปจับเขาเล่นในชุดสำรองไปก่อน ถึงแม้ว่าคันดูนอันมูบารัก ซี อี โอ คนเก่าของแมนซิตี้จะเคยกล่าวว่าควรให้เด็กคนนี้ขึ้นชุดใหญ่ให้ไวที่สุดก็ตาม และเมื่อเด็กมันมีของพร้อมที่จะงัดออกมา จึงอดทนต่อไปไม่ไหว ซานโชเชื่อว่าตัวเองพร้อมแล้วที่จะเล่นชุดใหญ่ในทีมใดสักทีมหนึ่ง และหวยก็ไปออกที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเจ็ด เขาย้ายไปเซ็นสัญญาที่นั่นด้วยราคาค่าตัวราว แปด ล้านยูโร เราต่างทราบกันดีว่าซานโชตัดสินใจถูกต้องแล้ว เพราะหลังจากที่ย้ายไปเล่นที่เยอรมัน เขาก็ออกสตาร์ทกับทีมเสือเหลืองได้อย่างสวยงาม เขายังเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่ลงสนามให้ดอร์ทมุนด์และได้รับเกียรติให้สวมเสื้อเบอร์เจ็ดแทนอุสมานเดมเบเล่ที่ย้ายไปยังบาร์เซโลนาอีกด้วย ซานโชออกสตาร์ตตัวจริงนัดแรกในเกมที่พบกับวอล์ฟบวก แต่เกมที่เขาทำประตูแรกให้ดอร์ทมุนด์ได้นั้น เป็นเกมที่พบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน เกมนี้ทำให้จาดอนซานโชเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากที่เขามีชื่ออยู่บนสกอร์บอร์ด ยิงไปหนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์ ทำให้เขาสร้างสถิติเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในบุนเดสลีกาและของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ ซานโชมีทั้งทักษะด้านการจับบอลที่ดี วิ่งหาพื้นที่ได้ดี และสกิลการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งที่ยอดเยี่ยม ทำให้เขาเป็นนักเตะที่ทำแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมได้ถึง หกสิบสี่ แอสซิสต์จากตลอดการลงเล่นให้เสือเหลือง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นัด และถึงแม้เขาจะเติบโตมาด้วยการมีโรนัลดินโญ่เป็นไอดอล แต่แฟนบอลกลับมองว่าเขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายกับเนย์มาร์สตาร์สัญชาติบราซิลซะมากกว่า นอกจากนี้ผลงานในทีมชาติของซานโชก็โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยเขาถูกเลือกให้ติดทัพทรีไลออนตั้งแต่ชุด ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ก่อนที่ปลายปี สองพันสิบเจ็ด จะถูกเรียกไปติดทีมชุด ยู สิบเก้า รวมถึงปัจจุบันเขายังคงถูกเลือกให้ติดทีมชาติชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของแกเรต เซาเกตอีกด้วย และมันจึงไม่แปลกที่ สองสาม ปีที่ผ่านมามีสโมสรดังๆหลายสโมสรมารุมจีบดาวเตะคนนี้ ทั้งเรอัลมาดริด แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลก็เคยมีข่าวกับเขาด้วยเช่นกัน ก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะออกมาประกาศว่าคว้าตัวจาดอนซานโชได้สำเร็จแล้ว สิ้นสุดการรอคอยของแฟนบอลปีศาจแดง และกำลังอยู่ในขั้นตอนรอตรวจร่างกายหลังศึกฟุตบอลยูโรจบลง ด้วยผลงานส่วนตัวมากมาย เช่นรางวัล Bundesliga Player of the Month ตุลาคม สองพันสิบแปด หรือ Bundesliga Goal of the Month กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้น ซึ่งนี่ก็อาจทำให้แฟนผีอุ่นใจกันได้บ้างว่าการมาของซานโชนั้นจะเป็นการมาที่ดี และทำให้โอลด์แทฟฟอร์ดมีชีวิตชีวามากกว่าเดิม ส่วนเรามาคอยเอาใจช่วยกันว่าซานโชจะช่วยโซชาคว้าแชมป์แรกกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่ ส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนไปก่อน หากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ